อีกหนึ่งคนที่แน่นอนว่าเมื่อวานนี้นักข่าวรอสัมภาษณ์แน่ๆเลยนั่นก็คือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเมื่อวานนี้หลังประชุมมอบแนวทางต่างๆกับผบตร.ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนแรกนะคุณปิงคุณผู้ชมต้องเล่าแบบนี้ก่อนบิ๊กโจ๊กพอประชุมเสร็จเนี่ยเดินเข้ากลับห้องทำงานไม่ได้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนนะคะแล้วจริงๆมีการประสานมาว่าเดี๋ยวจะออกมาให้สัมภาษณ์แต่จู่ๆก็ยกเลิกไปในตอนหลังทีนี้ผู้สื่อข่าวตอนแรกเหมือนถอดใจแล้วนะตามรายงานเนี่ยกำลังเก็บอุปกรณ์จะกลับกันอยู่แล้วเชียวแต่จังหวะนั้นบิ๊กโจ๊กเดินออกมาจากห้องอีกครั้งค่ะก็เป็นจังหวะที่สื่อมวลชนเจอพอดีอะโป๊ะเช๊ะกันพอดีเลยงั้นต้องถามหน่อยเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลายๆเรื่องเลยนะคะคดีต่างๆที่เกิดขึ้นกับลูกน้อง8คนด้วยปรากฏว่าถ้าไปดูคำตอบของบิ๊กโจ๊กเห็นในโลกออนไลน์บางคนใช้คำนี้ดูจะ shot feel อยู่เหมือนกันบิ๊กโจ๊กบอกค่ะว่าไม่มีคดีความใดๆติดอยู่แต่คดีต่างๆที่เกิดขึ้นย้ำว่าเป็นคดีของลูกน้อง8คนทั้งหมดจะต้องไปต่อสู้คดีในชั้นศาลส่วนการเปิดเผยข้อมูลของทนายอนันต์ชัยทนายความที่หลายคนจับตารอพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคะ5 ตุลาคมที่บอกว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์นักข่าวก็ถามบิ๊กโจ๊กประเด็นนี้ด้วยเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีการแต่งตั้งทนายนะแล้วก็ยังไม่ได้มีการเซ็นตั้งทนายใดๆก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่ว่านี้เรื่องอะไรแล้วก็จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่บ้างให้ไปถามทนายอนันต์ชัยเองซึ่งทนายอนันต์ชัยเนี่ยก็เป็นทนายที่เข้ามาแก้ไขคดีต่างๆของลูกน้อง8คนไม่ได้เกี่ยวกับคดีของบิ๊กโจ๊กค่ะ
ไม่ได้มีคดีอะไรแล้วนะผมไม่มีคดีอะไรก็เป็นเรื่องของลูกน้อง8คน
ครับท่าน ครับท่าน
นะส่วนลูกน้อง8คนเขาก็ต้องไปต่อสู้คดีเอาเรื่องเลยนะต้องไปถามทนายเขาเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องแล้วก็
ครับ
วันนี้ คือการดำเนินคดีการดำเนินการทั้งหมดเป็นเรื่องระหว่าง ตำรวจ8คนกับทนาย
แต่ระบุว่าถ้าท่านจะถอนทนายอนันต์ชัยเนี่ยบิ๊กเซอร์ไพรส์ก็จะไม่มีตรงนี้ครับ
ไม่วันนี้ผมยังไม่ได้แต่งทนายเลย
ค่ะ
ผมยังไม่
แสดงว่า
ได้แต่งทนายเลยผมยังไม่ได้เซ็นใบแต่งทนายทั้งสิ้นเลยนะครับนะ
โอกาสที่จะไม่มีบิ๊กเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้สูง
คืออย่างนี้ เรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์
คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยย้ำผมยังไม่ได้เซ็นใบแต่งทนายเลยแล้วก็พยายามจะอธิบายกับผู้สื่อข่าวว่าทนายอนันต์ชัยเนี่ยเป็นทนายประจำตัวของลูกน้อง8คนที่ต้องต่อสู้คดีกันต่อไปแล้วย้ำว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคดีความใดๆติดอยู่เนี่ยนะคะระหว่างให้สัมภาษณ์สักพักหนึ่งก็เดินไปแล้วในที่สุดเนี่ยก็เดินแหวกออกจากวงสื่อมวลชนขึ้นรถออกไปทันทีค่ะ
ทีนี้พอบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ ผู้สื่อข่าวของเนชั่นทีวีคุณอโนไทยสกุลทองก็พยายามนะฮะที่จะโทรถามทางฝั่งของทนายอนันต์ชัย ปรากฏว่าไม่มีคนรับสายเลยสักครั้งนะฮะแล้วก็เดินทางไปที่นี่ด้วย
ค่ะ
ไปที่สำนักงานกฎหมายของทนายอนันต์ชัยไม่พบฮะโดยเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานบอกว่าทนายไม่อยู่ออกไปประชุมข้างนอกตั้งแต่เช้า นักข่าวก็ยังคงไม่ลดละฮะโทรศัพท์ไปสอบถามคนที่เป็นทีมทำงานให้กับบิ๊กโจ๊กแล้วก็ผู้ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปก่อนหน้านี้อย่างพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยนะครับก็บอกกับทีมข่าวสั้นๆว่าเรื่องของทนายความนายเป็นคนจัดการให้ไม่ขอพูดรายละเอียดแต่ว่าตั้งแต่วันที่มีการแถลงข่าวกับทนายอนันต์ชัยก็ไม่ได้ไปพบกับทนายอนันต์ชัยอีกเลยเช่นเดียวกันกับพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์นะครับ1ใน8ตำรวจนักข่าวก็โทรศัพท์ไปถามก็บอกสั้นๆว่าตัวเองไม่ได้ให้ทนายอนันต์ชัยเป็นทนายในการสู้คดีมีทนายความอยู่แล้วสำหรับการต่อสู้คดีนี้มีการหารือแนวทางสู้คดีกันที่สำนักงานทนายความหนึ่งแต่ไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นใครแล้วก็ไม่ทราบว่าได้มีการประสานกันหรือไม่นี่นะฮะอันนี้ก็คือนักข่าวเองพยายามที่จะติดต่อไปหาทนายอนันต์ชัยแต่ว่าก็ไม่สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกันกับในโซเชียลทางทนายอนันต์ชัยก็ไม่ได้มีการโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีเหล่านี้แต่อย่างใดครับ
หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วบิ๊กเซอร์ไพรส์จะมีจริง ๆ หรือเปล่า อย่างเมื่อวานนี้นักข่าวไปสัมภาษณ์ท่านนี้ค่ะ ทางด้านของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่ยังคงเคลื่อนไหวเกี่ยวกับบัญชีม้าเครือข่ายพนันออนไลน์ของมินนี่เนี่ยนะคะ คือเมื่อวานนี้นักข่าวถามประเด็นนี้แหละบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่ว่ากัน ทางด้านคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกเลยว่า เชื่อนะ ถ้าทนายอนันต์ชัยมีหลักฐานจริงๆเนี่ยคงจะเปิดไปแล้ว ไม่ต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้วันที่ 5 ไม่จำเป็นต้องผลัดวัน การที่พูดออกมาว่าจะมีหลักฐานมาเปิด ทางด้านของคุณอัจฉริยะบอกนะ บอกว่าเนี่ยเป็นเพียงแค่ใช้ต่อรองกับบางคนหรือเปล่า และหากมีหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะจริง ๆ คงเปิดไปแล้ว คุณอัจฉริยะใช้คำนี้ไม่มาลีลาแบบนี้ค่ะ
คือในความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมว่าไม่มีหรอกครับ คือถ้ามีเปิดนานแล้ว คือไม่ต้องมาผัดว่าวันอังคาร นะวันหัดวัน ผมเปิดทุกวัน ไม่ต้องมีเซอร์ไพรส์หรอกเปิดทุกวันได้เห็นเลย นะคือถ้ามีของจริงเปิดแล้วไอ้ที่พูดนะเอาไว้ต่อรองบางอย่างแค่นั้นเอง แล้วผมเชื่อว่าไม่มีเอาไม่เชื่อเดี๋ยววันหัดถ้าเปิดมาถ้าไม่มีอะไรที่บอกว่าเด็ดดอกอะไรดอกไม้เราถึง ดวงดาวหรืออะไรห้องตรงห้องเต้อะไรไม่มีหรอกนะผมเชื่อว่าไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมรู้อยู่ว่าไม่มีทางมี นะถ้ามีจริงเปิดแล้ว เพราะว่าอะไรไหมสิ่งที่เปิดเนี่ยถ้าเป็นประโยชน์สาธารณะไม่ว่าจะเป็นใครมันเป็นเรื่องดี นะแต่ว่าอย่าลีลามากเพราะว่าไอ้สไตล์แบบ action อย่างเงี้ยเห็นมาเยอะแล้วอนันตชัย
เนี่ยนะคะแล้วกรณีที่ระบุว่าทนายอนันต์ชัยเนี่ยมีใบสั่งให้หยุดทำคดีนี้คุณอัจฉริยะเนี่ยอ้างนะบอกว่าตามปกติแล้วเวลาทนายอนันต์ชัยคุยเรื่องสำคัญกับใครจะมีการบันทึกเสียงเชื่อว่าไม่มีผู้ใหญ่คนไหนไปกดดันและกรณีก่อนหน้านี้ที่บิ๊กโจ๊กเคยกล่าวถึงข้อมูลสำคัญที่หากเปิดเผยแล้วจะมีผลกระทบต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณอัจฉริยะบอกว่าอยู่ระหว่างให้ทีมงานทนายรวบรวมพยานหลักฐานเรื่องนี้นะคะเพราะว่าหากบิ๊กโจ๊กมีหลักฐานจริงแล้วไม่เปิดออกมาทางด้านคุณอัจฉริยะบอกเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตรา 57 ผู้สื่อข่าวถามเป็นไปได้ไหมล่ะที่บิ๊กโจ๊กจะให้ทนายอนันต์ชัยเป็นตัวแทนทำสงครามเดินเกมเรื่องนี้คุณอัจฉริยะบอกว่ามองว่าไม่มีเพราะว่าหากมีหลักฐานจริงๆเนี่ยคงต้องเปิดไปแล้วส่วนการที่ทนายอนันต์ชัยบอกว่าบิ๊กโจ๊กและลูกน้องคนสนิทถูกกลั่นแกล้งคงไม่มีใครกลั่นแกล้งคุณอัจฉริยะบอกทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานก็เลยอยากให้ทนายอนันต์ชัยเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพไม่ใช่ทำงานเอาใจลูกความแล้วคุณอัจฉริยะยังอ้างแบบนี้ด้วยนะคะว่าเท่าที่รู้ทนายอนันต์ชัยได้รับค่าตัวทำคดีนี้10 ล้านเบิกมาแล้วครึ่งหนึ่งค่าตัวก็แพงทำให้สมค่าตัวหากท้ายที่สุดไม่มีหลักฐานจริงคือใช้คำนี้เลยก็จะหน้าแตกแล้วก็บอกว่าบิ๊กโจ๊กให้ถอนตัวจึงไม่ได้เปิดหลักฐานที่บอกเอาไว้หากทนายอนันต์ชัยยังออกมาโพสต์หรือให้ข้อมูลใดๆเชื่อว่าผลเสียน่าจะตกไปอยู่ที่บิ๊กโจ๊กทางด้านของคุณอัจฉริยะบอกทิ้งท้ายว่าพูดว่าพูดน้อยๆจะดีกว่าหากตนเป็นทีมทนายให้ใครก็จะไม่ให้ลูกความออกมาพูดแบบนี้เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อลูกความเนี่ยนะคะ
เอาละครับท่านผู้ชมช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามการเมืองร้อนเมื่อวานนี้เปิดรายชื่อกันออกมาเป็นที่เรียบร้อยกับคณะกรรมการศึกษาประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญปรากฏว่าทางรัฐบาลเนี่ยชวนพรรคก้าวไกลมาร่วมด้วยนะแต่พรรคก้าวไกลมีมติออกมาว่าไม่ขอเข้าร่วมจะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันชัดๆเนชั่นทันข่าวเช้าครับ